รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่าน คณบดีคณะมนุษยศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงรบ รื่นบรรเทิง บุคลากรมหาลัยเกษตรที่มาวันนี้ เจ้าหน้าที่กรมประมงและผู้เกี่ยวข้องและแขกผู้มีเกียรติ ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับการบูรณาการร่วมกันโดยการ ลงนามบันทึก ความเข้าใจความร่วมมือระหว่างกรมประมงกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ ในการใช้ตลาดนำสร้างรายได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าประมงคุณภาพก็ขอเรียนอย่างนี้ว่ากรมประมงเราได้มีหน้าที่ทั้งวิจัยและพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ด้านการประมง จำนวนมาก ทั่ว ทั้งประเทศทั้งจากธรรมชาติจากการเพาะเลี้ยงและก็แปรรูป ที่ผ่านมาก็ยอมรับในการสร้าง สตอรี่ที่ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเนื่องจากเรายังขาด องค์ความรู้ขาดความเข้าใจ ขาด การใช้ภาษาก็พยายามอยู่บ้างที่จะส่งคนของเราไปอบรมในหลักสูตรต่างๆในหลายสถาบันและก็กรมเองก็ได้ตั้ง Fisherman Shop ขึ้นในส่วนกลางและก็ในภูมิภาคทุกจังหวัดเพื่อที่จะกระจายสินค้า ให้กับถึงมือผู้บริโภคแต่การสร้างเรื่องราว ในการให้รับทราบถึงที่มาที่ไปโดยใช้คอนเทนต์ต่างๆหรือการที่จะสร้าง Green Story ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักใน SDG ปัจจุบันเนี่ยเรายังขาดจริงๆฉะนั้นวันนี้ผมว่าได้เวลาได้ความประจวบเหมาะ เริ่มต้นเราก็ส่งบุคลากร ของเราไปเรียนในหลักสูตรที่จัดโดย มหาลัยเกษตรนะครับ2คนก็คือดร.พิชยากับผอ.กองพัฒนาเพาะเลี้ยง ชัยขวางคุณแปมนะครับก็มาเล่าให้ผมฟังตลอดถึงหลักสูตรนี้ ที่มีความสำคัญและก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาในเรื่อง SDG นะครับซึ่งก็ได้มาเล่าให้ฟังว่า เขาได้มีความก้าวหน้าในเรื่องราวเยอะมาก จน สุดท้ายก็มาคุยกันในเรื่องที่ คณะ มนุษยศาสตร์นะครับได้มีแนวคิดในเรื่องนี้ดังที่ท่านอาจารย์ได้นำเรียน ไปเมื่อกี้ว่าการสร้างเรื่องเล่านั้นสำคัญมากที่จะ value add ให้กับสินค้า โดยประสบการณ์จริงผมก็เคยเจอโดยตัวเองด้วยซ้ำไปเมืองจีนไปกินซื้อชา อันนี้กระป๋องละ300อันนี้กระป๋อง400อันนั้นกระป๋องละ800แต่พอไปสุดท้ายเขามีกลยุทธ์ของเขา เขาเอาสาวสวยๆแล้วก็มา present ว่าชาอันเนี้ยกว่าจะเก็บได้ต้องใช้สาวบริสุทธิ์คล้ายๆเหมือนกับขนมยาสาบทางใต้ แล้วก็ไปเก็บตัวไว้ในป่าเป็นเวลากี่วันและต้องใช้สาวเนี่ย ไป ขึ้นชาเก็บและมาผ่านกระบวนการ กระปุกละ 2,500 จากกระปุกละ500พวกผมนี่เข้าแถวกันซื้อเลยกลับมาชงก็กินไม่ต่างกันอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ประสบพอได้รับทราบเรื่องนี้เลยผมก็ว่าดร.พิทยารีบเลยนะว่าเราได้มีโอกาสที่ซึ่งอยู่ใกล้กันมากอยู่แล้ว ลูกศิษย์ของท่านก็อยู่ในกรมผมก็เยอะน่าจะมาทำความเข้าใจ MOU ซึ่ง MOU นี่เป็นแค่ ลายลักษณ์อักษรแต่สัญญาทางใจที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ฟังท่านอาจารย์นำเรียนในเรื่องนี้ซึ่งตรงกับ นโยบายในการจะพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อความยั่งยืนซึ่งกรมประมงก็มาในเทรนนี้อยู่แล้วนั้นต้องขอบคุณจริงๆและหวังว่าการลงนามข้อตกลงวันนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่ ยิ่งใหญ่ระหว่างมหาลัยเกษตรกับกรมประมงที่จะมีการดำเนินการร่วมกันและกรมประมงยินดีที่การขยายแนวนี้ เปิดเพิ่มขึ้นจาก 4-5 แหล่งที่อาจารย์ได้นำเรียนไม่ว่าระนองหรือประจวบหรือเขตจังหวัดอื่นเพราะเรามีประมงจังหวัดมีศูนย์มีหน่วยงานของเราอยู่ ในเขตชายฝั่งหรือในจังหวัดน้ำจืดอื่นๆก็ทั่วประเทศครับก็หวังว่าการดำเนินการครั้งนี้จะไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงกรมประมงก็มีความยินดีในความร่วมมือครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ